ที่บอกว่าเด็ดนะคืออันนี้อยู่ในนี้
ผมรู้สึกว่าผมทำอะไรผิดพลาด
ทำอะไรลงไป
ทำอะไรผิดพลาดไปบางอย่าง ให้ดูจากสีไข่
<laughs>
ร้านสีสวยมาก เหมือน art gallery เนาะตั้งแต่เดินทางขึ้นมาแล้วอ่ะ
ที่นี่เขาขนมอร่อยเป็นยังไงครับ
โอ้โห
หน้าตาดีไหม
ดีมาก สวัสดีครับ ผมเคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการส่งโลมาดิ ตอนนี้ผมเพิ่งทำธุระเสร็จแถวแถว เอ แบค บางนานะครับ แล้วผมอยากจะลองเที่ยวแถวนี้ดู ซึ่งผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ ผมมีรุ่นพี่ เอ แบค ที่เขาเป็นตัวจริงในย่านนี้จะมานำเที่ยว ว่าแล้วก็เดี๋ยวโทรหาเขากันดีกว่า
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่ปิง ตอนนี้อยู่ไหนครับ
พี่อยู่ร้านโรสนะเคนมาถูกไหมเดี๋ยวให้ส่งโลให้ไหม
โอเค ส่งโลให้ผมหน่อยนะครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวส่งโลไปแล้วเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเขาส่งโลมาให้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอพี่ปิ๊งกันครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ ร้านที่พี่ปิงนัดเอาไว้ ชื่อร้านว่าโรสนะครับ เป็นไง ร้านเท่ๆ เหมาะกับคนอย่างเรา เดี๋ยวเราเข้าไปเจอพี่ปิงกันดีกว่า แล้วก็เข้าไปสั่งกาแฟกันด้วยครับ ไปครับ
เป็นไงบ้าง
รอนานป่ะพี่
รอไม่นานสิบนาทีสั่งกาแฟยัง
ยังเลย มีอะไรแนะนำบ้าง
ร้านนี้เด็ดกาแฟตัวหนึ่งชื่อ Black and Rose
Black and Rose
ไปสั่งก่อนเลย
โอเคได้ เดี๋ยวไปโดนก่อน เมื่อกี้พี่ปิงเขาแนะนำกาแฟมานะครับ ว่าเป็น Black and Rose เป็นเมนูแนะนำของที่นี่ใช่ไหมครับ โอเค งั้นเอาแก้วหนึ่งครับ ที่นี่เป็นร้านกาแฟจริงจังมากเลยนะ ดูสิ มี slow bar ด้วย สายที่นั่งชิลน่าจะชอบ มีกาแฟ drip แล้วก็เครื่องกาแฟอลังการมากๆ เออ ทุกคน แล้วเมื่อกี้นะครับ ที่ผมขับรถผ่านมา ผ่านโครงการบางนา Lake Twenty Six Community ของแสนสิริด้วย บอกเลยว่าใกล้มากๆ ถ้าใครอยู่โครงการนั้นอ่ะ มาร้านเนี้ยใกล้นิดเดียวสบายเลย มาแล้วครับกาแฟแนะนำ Black and
ลองชิมก่อนเลยนี่ของดีจริง
อื้อหือ ดีเหมือนที่พี่บอกเลย
<laughs> จริงๆแล้วเขามีเมนูอื่นอีกนะนอกจากกาแฟคือเขาก็จะมีพวกน้ำผลไม้หรืออะไรพวกนี้แล้วก็เขามีของให้ช้อปปิ้งด้วย
ทุกคนครับนี่พี่ปิงนะครับ รุ่นพี่ เอ แบค ผมเอง
สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างพี่ไม่ได้เจอนานเลย
โอเคเพราะว่า Production House ที่ทำอยู่ก็ราบรื่นดี
ชื่ออะไรนะครับ Production House G Moss
จีมอสครับ G M O S G M O S
แล้วพี่มาแถวนี้บ่อยใช่ไหมครับ
บ่อยนะจริงๆก็ตั้งแต่เรียนแล้วต้องบอกก่อนว่าเราเรียน เอ แบค อยู่ข้างๆนี้เลย แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางมาละแวกนี้หลังเรียนจบก็เยอะพอสมควร
แล้วแต่ก่อนเป็นไงเจริญอะไรแบบนี้ไหม
ก็แอบอิจฉาเด็กที่เรียนรุ่นนี้เหมือนกันทำไมรุ่นเราไม่มีวะ
รุ่นเรา
<laughs> แต่ก่อนไม่มี
<laughs> รุ่นเรากินกาแฟป้า
เออแต่ก่อนไม่มีคาเฟ่เท่ๆอย่างนี้นะ อันนี้นั่งนั่งอยู่รู้สึกเหมือนอยู่อารี
โอ้ยเพลินมาก
เออมันอยู่ทองหล่อ
อืม
คือจริงๆที่เรามาแถวนี้บ่อยอ่ะเพราะว่ามันเดินทางสะดวกเนาะที่สำคัญคือมันใกล้ห้าง
อืม
เอ่อทั้งเมกะบางนาเซ็นทรัลวิลเลจแล้วก็พวกเซ็นทรัลบางนาอะไรเงี้ยเราก็เลยแวะมาแถวนี้เรื่อย
ถึงว่าพี่รู้จริงอยากไปอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ๆก็เราผูกพันกับแถวนี้แหละ
ครับ
พอมันมีความเจริญเข้ามาที่มันมากแล้วอ่ะเออเราก็อยากจะกลับมาอยู่แถวนี้เหมือนกัน
มีสังคมบรรยากาศเก่าๆด้วย
ถูกต้องมีคาเฟ่ดีๆเยอะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไปครับ
ครับผม
อ่ะโอเค อย่างที่สัญญาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเคนไปกินสองร้าน ร้านแรกนะครับ ชื่อว่าร้านขาหมูเหม่งจ๋ายนะครับ อยู่ข้างหน้านี้เอง เขาไม่ได้มีแค่ขาหมู เขามีหลายเมนู
ได้จัดไป
คิดว่าเคนน่าจะชอบ
เดี๋ยวไปดูที่ร้านเลย
โอเค
เฮ้ยแต่ถนนเขาดูแบบว่าขับง่ายนะ
เออ เพราะว่าสี่เลนเลย
อืม
แล้วก็สี่เลนตลอดทางนะ
เออรู้สึกมันกว้างแล้วก็รถโล่งสบายตาดูสบายตาแล้วแบบเออดูเดินทางสะดวกดี
อืม ถูกต้องที่สำคัญอ่ะคือรถมันไม่ค่อยติดในเส้นนี้นะ เออก็เดินทางสะดวก
อืม เห็นแบบผ่านหลายร้านมีของกินเยอะเลยใช่ไหม
เยอะครับ ของกินก็เยอะ คาเฟ่ก็เยอะ
แต่ละร้านดูแบบเป็นเจ้าเด็ดๆทั้งนั้นอ่ะ
ถูกต้องร้านนวดก็เยอะ
อ่ะจริงเหรอนวดแบบไหน
นวดนวดแผนไทยดิ
นวดแผนไทยโอเคชอบนวดอยู่
เนี่ยเราดึง
ไม่ถามดูไง นวดแบบน้ำมันหรือว่านวดแบบว่าเออไทยนวดเท้านวดอะไรก็ว่าไป
เราดึงมาทางนี้ตลอดเลย
ผมว่าเดี๋ยวทุกคนรู้เองแหละ
<laughs>
เออพี่ผมเห็นแถวนี้มันก็ใกล้สนามบินด้วยใช่ไหม
เออใช่ มันใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ห่างกันไม่กี่โลเลย ถ้าเกิดว่าขึ้นบุรพาวิถีมาตรงมานิดเดียวจากสุวรรณภูมิถึงตรงนี้ก็แป๊บเดียว
อ่า งี้แปลว่าถ้าเราจะไปชลบุรีไปบางแสนอะไรอย่างงี้ก็คือสบายสบาย
เส้นเดียวกัน
สบายสบายเลย
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆตรงนี้มันเหมือนเป็นจุดกึ่งกลางมากกว่า นี่อาเหม่งจ๋ายอยู่ข้างหน้านี้เลย เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยครับ
โอเค
นะ ต้องร้านนี้เท่านั้นร้านนี้คือเอ่อขาหมูเหม่งจ๋ายนะครับนี่
ร้านอะไรครับ เคยได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
เรียกว่าเป็นร้านขาหมูที่เดียวในย่านนี้เลย
คือเป็นร้านชื่อดังเลยใช่ไหมของที่นี่
ถูกต้องครับถูกต้องเขาไม่ได้มีแค่ขาหมูไงเขามีพวกอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้พวกกะเพราอร่อย
โอเค อ่าเยอะมาก
คือเรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารจริงจังเลยอย่างนี้ดีกว่าเออ
อืมอืม ใกล้อะไรบ้างแถวนี้
หลักๆเลยอ่ะจะใกล้ เอ แบค เอ แบค สุวรรณภูมิแคมปัส
อ่าคือ
แล้วก็
มองเห็นเลยอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องคือถ้าเกิดขึ้นบุรพาวิถีมาจะเห็นทันที
อ่า
นอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นมหาลัยก็จะมีมหัวเฉียว
อ๋อหัวเฉียว
แล้วก็โรงเรียนจะมี บดินทร์นะครับจริงๆจะมีโรงเรียนมัธยมอีกข้างหลังอีกเยอะเลย
อ่า
อย่างที่เราปกติสั่งนะ สั่งขาหมูก่อน
อ่า ขาหมู
อีกอันนึงเราสั่งเป็นกะเพราขาหมู
โอ้อันนี้น่าสนใจ
นะไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมกะเพราขาหมู
อยากลองละอยากลองละสั่งเลยดีกว่า
โอเค ได้เดี๋ยวสั่งเขาเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นขาหมูนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกะเพราขาหมู
น่ากินมากดู
ที่สำคัญนี่นี่นี่เดี๋ยวนะ ที่บอกว่าเด็ดนะ คืออันนี้อยู่ในนี้
คือถ้าคนชอบกินเขาจะรู้นะ เวลาเคี้ยวกระเทียมกับข้าวขาหมูมันจะแบบ
ถูกต้อง ถูกต้อง
กลิ่นมันจะตีขึ้นจมูกอ่ะ
ถูกต้องของดีบางนา แต่ว่าไม่ต้องกินเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีมื้อต่อไป
ทำไมครับ เอาเหรอ
หลังจากกินเสร็จนี้เลย
อ่าได้สบายมากผมกี่มื้อก็ได้
อันนี้ชื่อดังเลย แล้วก็แบบ local กว่านี้อีก
อ๋อ
เรามาซัดกันก่อน นี่แหละ เตี๋ยวไก่ที่บอก
โอ้โห
นะ local ไหม
บรรยากาศดีมากอุ้ย
ริมคลอง
อุ้ย
อันนี้ของเด็ดเขาครับ ก็คือพวก
ลูกชิ้นทอด
เออลูกชิ้นทอด แล้วก็เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่เราต้องไปสั่งตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวเอามานั่งกินตรงนี้กันดีกว่า
ถูกใจวัยรุ่นมากอันเนี้ย
อย่าลืมนะ ใส่พริกเยอะๆบอกพริกที่นี่อร่อย
อ้าวสบายมาก
ไปไปสั่งก่อน อ่ะเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยนะครับ ของผมจะเป็นเส้นเล็ก แล้วก็ของเคนเป็น
เป็นบะหมี่ครับ
บะหมี่
ผมรู้สึกว่าผมทำอะไรผิดพลาด
ทำอะไรลงไป
ทำอะไรผิดพลาดไปบางอย่างให้ดูจากสีไข่ <laughs> ดู
ไข่คนละสีนะครับ
เอาเป็นว่าตะเกียบจุ่มลงไปปุ๊บเปลี่ยนสีเลยอ่ะดูดิทุกคน
<laughs> เขามี appetizer ด้วยนะ จะเป็นเกี๊ยวทอดนี่นะครับ แล้วก็พวกลูกชิ้นทอด ไส้กรอกทอดไส้กรอกชีสอร่อยมาก
อืม
ใครอยู่แถวนี้ต้องโดนนะ
แต่บรรยากาศผมชอบมากเลยนะบรรยากาศดีมากเลยอะ
ชิลใช่ไหม
ชิลมากอ่ะแล้วปกติเวลาพี่ปิงว่างพี่ปิงทำอะไรอะครับตอนอยู่แถวเนี้ย
นอกจากงานเนาะ นอกจากงานเราเป็นคนชอบแบบพวก
อืมอืมอืม
outdoor activity
อ่า
เออ เพราะฉะนั้นเราจะจะมาตีกอล์ฟเราแถวๆนี้บ่อยๆ หรือไม่ก็แบบเลยไปชลบุรีพัทยา
อ่า อ๋อมันใกล้
เออ ไปเล่นเซิร์ฟอะไรพวกเนี้ย
เอ๊ะแล้วปกติร้านนี้นี่คือนักศึกษากินเยอะไหมครับ
เยอะ เพราะว่ามันไม่แพงมาก
อืม
เนาะละแวกนี้ก็คือถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะเขาจะนึกที่นี่ก่อน
อืม
นักศึกษาก็จะเพียบเพียบช่วงเที่ยง แต่ว่านอกเหนือจากนักศึกษาก็จะมีเออเป็นพนักงานบ้าง
อ๋อ
หรือว่าแบบเป็นคนที่ทำงานโรงงานแถวๆนี้เพราะว่าแถวๆนี้มีนิคมไง
อืมอืม อ่าใช่ผมเห็นอยู่
เออโรงงานเยอะอยู่เหมือนกันเขาก็จะมาแวะมากินข้างหลังช่วงนี้แหละ
อืม ก็เป็นร้านยอดฮิตคือราคาไม่แพงแล้วก็บรรยากาศดี
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ว่าเดี๋ยวเหลือท้องไว้นิดนึงแล้วกัน
ครับ
กินข้าวไม่กินหวานมันไม่ได้
อืม
เดี๋ยวเราไปตบกันที่คาเฟ่ต่อ
มีร้านเด็ดอีกเหรอ
มี
โอ
เป็นไงค้รับ
ร้านสีสวยมาก ดูแต่งแบบว่าเหมือน art gallery เนอะตั้งแต่เดินทางขึ้นมาแล้วอ่ะ
ถูกต้องเขาจะแบ่งเป็นภาพพริ้นท์
อืม
เรื่อยๆร้านนี้ชื่อว่า Elttil
เอลชิล
นะครับก็อยู่ข้างหน้าซอยเลยความเป็นจริงแล้วอ่ะข้างบนเป็นคาเฟ่
หน้าซอย อืม
แต่ข้างล่างจะเป็นแบบร้าน hangout ชื่อ
อ๋อ
Little Big House Elttil มาจากคำว่า Little แต่ว่ากลับหัว
อ๋อกลับด้าน
เออของที่
ผมก็ว่าอยู่ว่าตอนแรกอ่านว่าอะไร
เออแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือคาเฟ่ที่นี่กับที่โรสจะคนละแนวเลย
อืมก็มีให้เลือก
นะก็มีหลายๆประสบการณ์ให้เลือกเอากาแฟตบท้ายของหวานสักเล็กๆน้อยๆไหมเพราะว่าที่นี่เขาขนมอร่อยเดี๋ยวเอาเอสเปรสโซ่ส้มที่หนึ่งของคุณเอาอะไร
อ่ะจัดไปครับ ส้มโซดา
ส้มโซดาที่หนึ่ง เป็นยังไงครับ
โอ้โห
หน้าตาดีไหม
ดีมาก
ลองชิมมาเลย
ผมว่าเขาทำออกมาดีไซน์อะไรหลาย ๆ อย่างอะดูดีด้วยนะ แล้วก็การแต่งร้านอะสวยมาก สีอะดีมาก
อืม ผมเคยคุยกับเขาว่าแบบมันคือสไตล์อะไรกันแน่อะไรเงี้ยตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแบบ
อืมเขาบอกว่า
mid century แบบแต่งๆอะไรเขาบอกว่า
อ่า
อ๋อมั่ว
<laughs> พูดถึงเรื่องการแต่งร้านเนี่ย ที่พี่บอกว่าอยากได้บ้าน
<laughs> อืม
ที่อยู่แถวเนี้ย อยากได้บ้านสไตล์ไหน
จริงๆเราเป็นคนไม่ชอบบ้านที่ใหญ่มากเว้ย
อืม
เราชอบบ้านที่แบบไซส์ประมาณสองชั้นเป็นทาวน์โฮมก็ได้แล้วก็ที่อยากได้แบบเป็นทาวน์โฮมเพราะว่าจะได้เอามาทำเป็นที่อยู่อาศัยกับเป็นโฮมออฟฟิศด้วย
อ๋อ แล้วเรื่อง location ล่ะครับ
location ถ้าเดินทางสะดวกหมายถึงว่าเข้าเมืองง่ายหรือแบบออกเมืองง่ายใกล้พวกแบบห้างบ้างโรงพยาบาลบ้างเพื่อความสะดวกสบายอ่ะ
อืม ทำเลทองเลยนะนั่นน่ะ
เออถูกต้องถูกต้องเพราะว่าหมายถึงว่าสิ่งนี้มันแอบจำเป็นกับชีวิตนะ
อ่า
นึกดีๆถ้าเกิดว่ามันขาดสิ่งพวกนี้ไปอะมันอาจจะอยู่ลำบากขึ้นก็ได้อ่ะ
ซึ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดอ่ะ ผมรู้จักที่ที่หนึ่ง
อย่าบอกนะ
ผมยังไม่บอกละกัน
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูที่ทั้งหมดที่เราไปวันเนี้ย ที่เนี่ยตอบโจทย์พี่หมดทุกอย่าง และอยู่ตรงกลางพอดี ล้อมรอบไปด้วยคาเฟ่โรงเรียนและอาหาร
อ๋อคือ อ่า
บอกเลยว่าพี่น่าจะถูกใจที่นี่
โอเคได้งั้นเราจัดการสิ่งนี้ให้หมดก่อน
ได้ เดี๋ยวเรา
แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน
โอเค
อ๋อมีของมาให้กินเพิ่ม
อันนี้คือ
อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับ
เจ้าของร้านใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
ปกติถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือคุกเข่าเสิร์ฟแล้วนะ
เอาเหรอฮะ
ใช่ใช่ <laughs> มาโอเคลุยดีกว่า
<laughs>
ปราสาทนี่เยี่ยมมากเลยนะ
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
กระแทกหน้ามาก
เต็มเต็มเป็นไงทาวน์โฮมที่พี่อยากได้
เออ ดูจากข้างนอกแล้วมีอนาคตดูดีอยู่
เข้าไปดูข้างในดีกว่าข้างในเจ๋งกว่า
จัดไปเลยครับเฮ้ยมันใหญ่กว่าที่คิดนะ
ใหญ่ไหม
เออใหญ่กว่าที่คิดมาเยอะ
ดูข้างนอกดูไม่ออกนะแต่เข้ามาแล้วเออมันใหญ่แล้วฟังก์ชันแต่ละอย่างเขาใช้งานได้จริง
ผมเห็นห้องนี้ห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ห้องนี้นะครับคือเป็นห้องที่คุณคิดเอาไว้แหละครับ
ห้องอเนกประสงค์ห้องอเนกประสงค์อ่ะโอ้โหจิตใจคุณไม่ค่อยดีนะ คุณเนี่ยมาทางมืดเลยนะ
ผมคิดว่าน่าจะเอามาทำเป็นห้องแบบสตูดิโออะไร
อ่าได้ไม่มีปัญหาผมก็หมายความว่าแบบนั้นแหละ
เออ ไม่ใช่สายตาคุณไม่ใช่อย่างนั้นเลยอย่างนี้อเนกประสงค์อย่างนี้เราเอามาทำเป็นห้องนอนก็ได้
ห้องนอนก็ได้
หรือว่าช่างภาพผมถ้าอยู่ที่นี่ก็เอามาทำเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ห้องดูหนัง
ก็ได้พ่อแม่เราแก่แล้วอย่างเงี้ยก็มาพักได้อยู่กับเราสบายๆ
ไม่ต้องเลยขึ้นลง
ใช่ไม่ต้องเดินขึ้นลงอ่าไปดูโซนอื่นกันดีกว่า
โอเค
โอเค เป็นไงพี่บรรยากาศ Lake ยี่สิบหก
เยี่ยมอยู่นะ
เย็นไหม
เย็นอยู่อะ
บรรยากาศอย่างดี
เออ
คือที่เนี่ยเขามีโครงการสามโครงการด้วยกันมีบุราสิริอนาสิริแล้วก็สลานสิริ
สลาสิริ
คิดว่าน่าจะเหมาะกับที่พี่ต้องการ
คือเข้ามาตอนแรกอะเห็นน้ำก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันบางนาหรือเปล่าวะเพราะว่า landscape เอยพื้นหญ้าพื้นน้ำมันดูร่มเย็นดีเออก็เลยรู้สึกว่าเวลาทำงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ยมานั่งคิดงานตรงนี้ก็น่าจะชิลกว่า
คือที่เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ราคาดีฟังก์ชันได้แล้วก็ส่วนกลางมีทะเลสาบอย่างที่บอก
จริงๆอ่ะเราอยากอยู่ที่อยู่อาศัยของเราด้วยแล้วก็มีออฟฟิศด้วยเพราะฉะนั้นทาวน์โฮมอาจจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรามากที่สุดแล้วก็ในราคาที่ไม่ได้แพงมากเพราะว่าบริษัทเราก็ไม่ได้ใหญ่มากอะเนาะเออแล้วก็ถ้ามีพื้นที่ที่สามารถเดินชมวิวได้ในอนาคตมีลูกมีพื้นที่ให้วิ่งเล่นได้อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน
บอกเลยว่าถ้าใครสนใจทำเลประมาณนี้ทั้งใกล้ห้างดังใกล้โรงเรียนใกล้ทางด่วนเดินทางสะดวกสบายถ้าอยากได้เป็นทาวน์โฮมก็
เดินทางสะดวก อืม
นี่เลยอนาสิริ
อาณาสิริ
อ่าแต่ถ้าสนใจทำเลประมาณนี้ก็ต้องบางนา Lake ยี่สิบหก Community
อืม
อืม
เพราะอยู่บางนามาหลายปีเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ที่มันสงบแบบนี้เออก็แอบติดใจแล้ว
ติดใจแล้วเราก็มีเพื่อนแถวนี้ชอบอยู่แถวนี้ด้วย
ถูกต้อง
โอเคงั้นขอบคุณพี่มากวันนี้ที่พาผม
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ทั้งกินทั้งเที่ยวโซน เอ แบค บางนา
เรียกว่าอิ่มเต็มที่แน่นอน
ถ้าใครมีร้านเด็ดๆแถวๆบางนาอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ปิ๊งขอตัวลาไปก่อนกับรายการเฮ้ยเขามีท่าด้วยนะ
อันนี้เราไม่ได้บรีฟกันมาก่อนนะครับอะไรนะ
เขามีท่าด้วยแล้วอย่างนี้อย่างนี้ ส่งโลมาดิอย่างนี้
ต้องท่านี้ด้วยเหรอ
ท่านี้เลย
มันไม่ได้เหมาะกับหน้าผมเลยอะดิเอาจริงนะ
อ่าลองดูลองดูอ่ะมามามาวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับกับรายการ ส่งโลมาดิ อ่า ทำไมมันเหมือนห่านคู่ <laughs> บ๊ายบาย